เอาครับฝนตกตกสดสดบดไม่ต้องแล้วครับจั่วหัวก็ไม่จั่วนี่ครับตอนนี้กำลังลำเลียงในส่วนของ เอ่อ อี พี ดี Foam นะครับ เตรียมที่จะมาเป็นฉนวนกันร้อนอยู่ใต้ หลังคาแบบนี้นะครับ นี่เราขอขวาง ขวางทางในการขนย้ายอยู่สักแป๊บนึงนะครับอ่ะ ลองไปดูนะครับนี่สตาร์ทรถ นี่ครับตอนนี้กำลังเอา อี พี ดี Foam นะครับ ลงจากรถขึ้นข้างบนอย่างนี้เลยนี่ นี่นะครับ นี่ถ่ายกันสดๆให้เห็นนะครับนี่ครับทีมงานมือ ติดตั้งผนังโฟมขึ้นข้างบนนะครับ ถ่ายแล้วก็ลำเลียงกันแบบนี้ นะเขาก็ลำเลียงผมก็จะถ่าย <laughs> นะครับ นี่ครับสดๆกันแบบนี้สดๆบดไม่ต้องเลยครับ นี่แผ่น อี พี ดี Foam แบบนี้ส่งขึ้นข้างบนได้นะครับลองตรงนี้เป็นไม้อัด นะครับไม่สามารถแน่นอนในการที่จะเอาขึ้นข้างบนนะครับ นี่เต็มพอดีหลังคาพอดีเลยใช่ไหมเนี่ย อันนี้ไม่มีอะไรนะครับนี่ให้เห็นนะครับว่าอย่างโครงสร้างเหล็กข้างบนนะครับอ้าวมีรถมา อะได้ไหม ครับ ได้ไหมถอยเข้าก่อนไหม